นี่พระอยู่ที่อังกฤษนานมากใช่ไหมแบบ10 กว่าปี
ใช่ครับ ประมาณ10 15 ปี
ก็รู้สึกเป็นคนอังกฤษมากกว่าคนไทยไหมครับ
ใช่ครับ
โว้
ใช่ ผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับผมมากกว่า
ครับมีแบบเช่นไหมครับ
ตอนที่พูดก็ "You're right, darling." <laughs>
<laughs> เอามาเอามาอยากฟัง
"You're right, darling.
แบบนี้จีบผู้หญิงเหรอ
<laughs> What's happening, girl? You're right." <laughs> You see that one?
<laughs> เหมือนคนเอสเซ็กซ์เลย
เพราะว่าผมเป็นคนเอสเซ็กซ์ครับโตขึ้นมาก็เพื่อนๆเขาก็เป็นคนฝรั่งเอสเซ็กซ์แล้วก็ไปผับไปอะไรมัน
อ๋อว้าว ครับ ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะถ้าอยากจีบผมจีบยังไงครับ
ต้องรอ eye contact ก่อนครับ
โอเค
ถ้าไม่ eye contact ผมไม่ไปหาครับ มองเฮ้ยคนนี้สวยจังเลยเนี่ย ตอนที่อยู่มองปุ๊บ I ก็จะ connection there
โอเค
แล้ว I ก็จะไปหา Hello,
Hi.
how you doing?
Yeah, I'm good, yeah.
I think you're really beautiful. My name's Pat.
Oh, oh, me.
What are you doing here?
Just by the bar, just chilling.
Chilling. Okay, cool. And where's the night taking you tonight?
I'm not sure. What do you have in mind?
I know a few spots in town. Maybe we could go to XYZ, something like that. ได้ไหมไม่แล้วแต่
Okay. <laughs> ไม่แบบแรงมากใช่ไหม
ไม่แรงมาก
กับเบาๆ
เบาๆเบาๆครับ
อ๋อ